โอเคค่ะถ้าเกิดกลับกลับอ okay. ันนี้ค nice ือเรามนอันดี้คลาสยังครับตายแล้วปะรัแล้วโอเคทุกคนไม่ต้องเสียใจไปเมื่อกี้มันอาจจะสัญญาณหลุอเพราะในความที่ฝนมันตกนะครับผมแต่ว่าพวกเราสองคนกลับมาแล้วนะฮะโหสุดยอดเลยใช่ไหมครับเพิ่มภูโอ้ใช่แล้วพี่พวกเรากลับมาแล้วนะใช่เพราะว่าข้างนอกกำลังฝนตกหนักมากๆแะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็พยากรณ์อากาศ มีอะไรผิดด้านด้วยแพะก้อนนากรับวันนี้ก็ฝนตกหนักมากๆนะทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็แล้วก็เตรียมดูแลตัวเองกันด้วยดูแลตัวเองคลิปนี้ใช่อันนี้คือบอกตัวเองบอกบอกบอกตัวเองเราต้องไม่ป่วยนะเพื่อจะมอบความสุขให้ทุกคนนั่นะฮะได้เลยจ้าคอนสุดท้ายแล้วจริงๆคอนสุดท้ายแล้วของโอกาสให้คุณจะได้ซื้อบัตรแล้วมาชมความสุข อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายของในหลายคู่ใช่แต่ว่าของเราเลยเหลืออีกสองสองงามโค้งเหลือสองสามวันอ่าใช่จริงงยังมีเวลานะครับผมจะถึงวันที่24กันยายนเวลาบ่ายโมน,นะครับผมก็ผมเห็นเวทีแล้วเมื่อกี้เนี้ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าอยู่ไกลกลัวไม่กลัวแบบว่าเออมันจะห่างไกลกันเนะแต่ผมจะบอกได้เลยว่ายังไงคือเราสองคนนมอบความสุขให้ทุกคนได้ครบแน่นอนใช่เพราะว่าเราเดินสุดตะเกียบไกลแค่ไหนคือใกล้อเ,<ล>เ,เราเดินสุดตะเกียบเลยใช่ตั้งแต่วันที่เห็นแผงผ่าน แผงผังของเวทีอ่ะผมก็เรียกมันว่าตะเกียบตะเกียบเพราะว่ามันเป็นแบบแฉกออกมาอย่างงี้ใช่มันแฉกตะเกียบก็คือก็คือแฉกไกลมากคนก็หลังเห็นแน่นอนใช่เพราะฉะนั้นแล้วก็ถึงจะก็อยากจะแนะนำให้มาเนาะอยากให้มาเจอพวกเราสองคนเนี่อยากเต้นให้ทุกคนดูนี่หลักหรับอินเตอร์แฟนเราชมได้ยังไงนะสวัสดีครับอินเตอร์แฟน Hello อินเตอร์แฟน we uh yes I'm Thai. <laughs> so hi, Interfans. For Interfans, there are also live streaming tickets available uh, on Thai Ticket Major right now. So for those of you who couldn't make it to see us at Union Hall, that doesn't matter. Uh, you can still watch us uh, mm. from the comfort of your homes. Mm. So uh, we, hope we'll, we hope we'll be able to see each other soon. Mm. However, for, uh, on the, for the 24th, yes, for GMTV uh, Fan Day, yeah. let's see each other on the live streaming platforms. Mm. แต่จริงแล้วแฟนแฟนอินเตอร์ก็สามารถบินมาได้นะถ้าเกิดอยากเจอ,อพวกเรามีเวลามีเวลาจองตั๋วแล้วบินมาเลยเวลาจองตั๋วแล้วบินมาเลยเวลาจองตั๋วอยู่ใช่ใช่โอเคค่ะตอนนี้ก็ตั้งใจซ้อมชมกันแล้วจริงถ้าเปรียบเทียบว,ว่าความสัตย์นี้จะต้องทกอะไรมาช <c oughs> ีจะต้องทกอะไรมาบ้างนี่ไงเอนพันพูนเนี่ยเป็นเพื่อนพวกเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยเป็นคน สร้างตัวนี้ขึ้นมาโดยการวาดรูปแล้วก็ระบายสีเนี่ยผมก็อยากจะคือพูดง่ายๆคือเดินไปไหนมาไหนมีห้อยตัวนี้คือรู้เลยว่าเป็นแบบเป็นแฟนคลับพวกเราได้เลยอย่างหนึ่งที่คนส่วนมากเขาพบกันคือเงินดังนั้นทุก็ต้องมีกระเป๋าตังค์นี่แล้วกระเป๋าตังค์นี้พิเศษยังไงฮะกระเป๋าตังค์นี้พิเศษนะครับพิเศษที่ใส่ไข่หรือเปล่าออใช่มันสามารถใส่ไข่ได้เหมือนกันก็แต่ว่าคุณไม่ควรใส่นะมะมันมีนี่ มันมีฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆอยู่ก็คือคนเชแบบมีอัเซอรีนิดๆหน่อยล้วคุณก็จุกมันเข้าไปชชวยใ้กล้แล้วเนี่ยเราเพิ่มพูนอยู่ด้วย่างนี้ซึ่งลองตมยดูมันกดไปแล้วคจุไม่เป็นกดไปเลยกดไปเลยไหนจุกันไงสิอะไรครับไม่มีอ๋อไม่มีลวครับอ๋อมันกดล้วไปเลยเออโหโซคิวสุดๆเลยนี่ไนช่วงนี้มันมีตัว มีเพิ่มพูนแน่นอนแหละมีเพิ่มพูนตอนตัวจุ่มจิ๋มตัวจุ่มจิ๋มนี่มีปอนมีภูวินมีมเดบบล์พีนี่มีมีโน้ตดนตรีแบบจุ่มจิ๋มน่ารักสุดๆน่ารักนนี่เจ้าไรเหรอไม่เหม่อโอเคมีคนถามเข้ามาค่ะไม่ต้องห่วงเพราะเพลงนี้ไม่ได้มีอยู่ในแฟนเดย์ฉันเออไม่เป็นไรร้องได้เพราะมันไม่ได้อยู่ในแฟนเดย์ฉัน ่มีคนถามเข้ามาครับน้องหมีสีเขียวเขียวซื้อที่ไหนน้องหมีสีเขียวเขียวซื้อที่ไหนครับเรียกให้ถูกซื้อที่ GMM TV Shop นะครับผมเออหรือจะมาซื้อที่ GMM หรือจะมาซื้อหน้างานก็ได้ GMM TV Fan Day in Bangkok นะครับผมเออจริงๆแล้วมาก็ซื้อบัตรไปด้วยเลยถ้ามาดูนะเออนี่ทุกคนดูจะเรียกว่ามีเขียวไม่ได้มีชื่อนะทุกคนนี่ Double P มีเขียวมีเขียวเพิ่มพูน Double P you know เออ yeah Double P Double P ผูวิน โชว์อะไรอยู่คะอ๋ออันนี้ค mm ือโชว์นะครับมาสกิ้งเทปนั่นเองอันนี้เรามีมาสกิ้งเทปด้วยมีทั้งหมดสามลายไหนลองเอาไว้ล้ำสุดสุดเอ้ยนี่เออสุดยอดเลยปิดปากตัวเองคุณพูดได้ไหมลองพูดสิพูดไม่น่าได้อ่ามนี่ครับผมพูดคนเดียวได้ปหมอือคุณครับอืมสติกเกอร์นี้อืมช่วยได้ที่ไหนครับอือ โอเคเลย <S <S โอเคเลยอ่านี่ผมจะบอกอเนี่ยซื้อได้ดที่ T V T V ช็อปได้ก็ได้ก็ได้ก็ไน้ก็ได้น็ได้ก็้ก็ไผมก็ได้ก็ไผมก็อด้ก็ได้ก่าด้ก็ได้ก็ได้ก็บแบบได้็ไก็้กแได้ก่ได้ก็ได้ก็ได้ก็ไดด้ก็ได้กี้ก็ไน้ด้ก็ได้ล้ก้ก็ไล้ก็ได้ก็ไดเก็ไกได้ก็ได้ก็ได้ได้ก่าด้่็ได้ก็ได้กได้ก็ได้้แบบอ้อ้ไ,ได้ได้ไนะ้ด ออดังเหรอ,อ,อพิมพ์ทำไมอ่ะไม่เดืยวเข้ามา <c oughs> เปไมา่หนยตัวเอาาอซือาา้อนั้หนึ่งร้อยตัวซื้อได้ครับผมก็แค่เพียงเข้าไปที่ GMMTV Shop นะครับผมและนอกจากเพิ่มฟูลดก็มีน้องใจดีด้วยใจดีนะใจดีใจดีเอาจริงขนาดนี้มันเข้ามาในร้านไหม <c oughs> อ๋อเออใช่ถ่ายรูปมาไงล่ะครับนี่พี่จูนก็เก่งจริงๆเลยอันนี้นี่นี่ไปถ่ายอะไรมานี่เลยครับผมอ่าผมได้มีโอกาสไปถ่ายโฟโต้บูทมานะครับนี่จะพีเศตรูปไหนก่อนเอารูปคุณก่อนเดี๋ยวรูปเราดีกว่าดีกว่าเพราะว่านี่คือของพวกเรานะครับก็นางงานก็จะมีโฟโต้บูทอยู่นะครับผมนี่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 เป็นไงโฟโต้บูทเป็นไงเป็นไง อ่าก็สามารถไปถ่ายกันได้นะครับผมแล้วก็นี่เรามีการโชว์กล้ามเบ่งกล้ามด้วยผมบอกเลยรูปนี้นี่ผมตั้งใจไปถ่ายกับพี่ฟอสเฟบุ๊กเลยเ<อ>ผมเห็นหน้าพี่ฟอสคือเนี่ยพี่พี่ก็จะ,สะแสดงไปก่อนแต่ว่าเราก็ให้กําลังใจเขาในการไปถ่ายรูปแล้วเบ่งกล้ามนะครับผมว่า<อ>คือเนี่ยพี่ฟอสก็พี่ฟอสเถอะอยากให้เราต้ององอกกําลังกายเดี๋ยวเขาจะเป้นโอ้ตอนอย่างนี้ตอนแล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวพวกเราพวกเราช่วงนี้พวกเราทํางานอาจจะไม่ค่อยได้เข้าฟิตเนสเลยพี่เขานะนำไปก่อนแต่อย่ากให้พวกเราฟิตขึ้นมานะครับผมพวกพี่ยังต้องยอมอ่ะพูดเลยนนี่ดูนี่ เบ่งการอัมโชไปหนึ่งจากใจนะถึงเขาฟิตเด็กสู้พี่แกไม่ได้หรอกเอ้ยรู้ได้ไงพวกเราสตรองมั่นใจจากไหนมนใจมาจากไหนเล่นมาจากกระตุ้นสติ๊กเกอร์สุนารักอ๋อโอเคไปไปสติ๊กเกอร์ก่อนไปสติ๊กเกอร์ก่อนสติ๊กเกอร์สุดน่ารักนี่เนี่ยจ้าน่ารักขนาดนี้ไม่สติ๊กเกอร์ต้องเมาแบบนี้สติ๊กเกอร์มันอยู่เฉยๆมันก็น่ารักแล้วอ่าแล้วสติ๊กเกอร์มันมองกี่ทีมันก็ยังน่ารักอยู่ แล้วแบอยู่ในฝันเออน่าตื่นเต้นดีโอเคมาค่ะตอนนี้เรามาเข้าสู่เซสชันกัรตอบคำถามกับไอ้ทีดีกว่าเออวันนี้เราได้มีการยังไม่ได้ขายโฟโต้บูธเพราะยไม่ได้ขายนี่เลยเนี่ยอยากโชว์หน่อยเนี่ยขายขายขายของขายของขายของผมอยากเห็นรูปมานานแล้วผมเลยรอมาดูวันนี้เลยนี่นะครับแจกไปนะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่กี่ขาดีคะเอ้าวโอ้โหแค่แพ็กเกจจริงยังหล่อเลยแล้วมีรูปแล้ลูกนี้ตรงนี้พี่แจ็คมารูปแพ็กเกจ รูปเพร่เกติรูปเพื่เกตจริงยังหล่อขนาดนี้นี่ดูแล้วตัวแล้วตัวจริงจะขนาดไหนนีพายพวกนี้นะครับอ่ะข้างหน้าเขาบอกว่าไม่ให้เห็นชัดๆแต่ข้างหลังน่าจะเห็นชัดได้เนาะได้ๆแต่ข้างหลังก็สวยผมว่าชอบข้างหลังซีเข็ดบอสเออจะเป็นรูปแบบนี้นะครับอุ้ยอ่านี่ให้ดูเฮ้ยไม่เห็นเลยตอนนี้เฮ้ยหินไงหิตไหม แล้วมีสองเวอร์ชันด้วยมีเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้ดูซิคอมเมนต์มีใครพูดอะไรบ้างซื้อทุกอันจบเออเนี่ยมีคนบอกซื้อทุกอันก็ต้องซื้อทุกอันเพื่อพอา่าที่สำคัญเลยซื้อบัตรมาเจอพวกเราดีกว่าเอออันนี้ต้องซื้ออันนี้ต้องซื้อเท่างหมดอันนี้ต้องซื้ออันนี้ต้องซื้อรถเกิดไหนมาจริงอยากขายอะไรไหมคะเราชอบสิ่งไหนเป็นพิเศษผมว่าชอบอันนี้ที่สุดทิสชู่เราเพิ่มบู๊ว่ามันน่ารักดีอ่ะแบบเอาไปห้อยกระเป๋าก็น่ารักด้วยแบบสมมติหรือหรือแม้กระทั่งแบบว่า น้องๆถึงน้องๆทุกคนทำกันคนไหนที่ยังเรียนอยู่เนี่ยก็ซื้อเพิ่มบุญไปติดไว้กับกระเป๋าแล้วคือไปไหนมาไหนก็คือเนี่ยมีน้องเป็นเพื่อนถือว่าเป็นตัวแทนพวกเราไงคอยไปให้กำลังใจในการเรียนนี้ใช่่าลากเนารู้สึกอ่าพังแล้วพังแล้วพี่ปอนใส่ให้น้องหนึ่งอ่าอันนี่ใส่ใส่เองนะโอ้โหโซคิวสุดๆโอ้โหวันไหนแบบวันไหนเบื่อใช่ป่ะเราก็แบบใส่ไปโรงเรียนใส่ไปโรงเรียนเออสมมุติเราไปโรงเรียนแล้วไม่มีใครใส่ให้ก็ให้แฟนใส่ให้ก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ที อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเพื่อนใส่ให้ครับเออใส่ก็ได้เออใส่ย่างได้เเอ้ยปิงปรปิงมากมามาเข้าสู่เซสชั่นตอบคำถามกันค่ะครับพี่ปอนเขามีโพลอยู่แล้วหยิบขึ้นมาเลยค่ะครับเสก่อนนี่โอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บคำถามเริ่มเลยั้มล่ะได้จ้ะเข้าสู่คำถามแรก ถ้าพาแฟนไปเดทหนึ่งวันจะพาไปที่ไหนอืมถ้าพาถ้าถาพาแฟนไปเดทหนึ่งวันจะไปที่ไหนหรอกูเริ่มก่าอะไรอ่ะอืมไปที่ไหนก็ได้ครับที่มีเธอใครฮะเออก็แฟนที่พาไปเดทไงจะเป็นใครล่ะโอ้โหไม่ก็ไม่เอาถามว่าจะพาไม่ก็ตอนึงเลยกพาแฟนไปเดทที่ไหน แล้วจะพาคนอื่นไปอีกเหรอไม่เขาว่าพาเธอมาที่แล้วเธอคือคนไหนขออ๋อเอาเป็นเธอได้ไหมอ๋อเออโอเคมาถ้าพาแฟนไปเดทจริงๆแล้วคือแฟนอยากไปไหนผมก็พาไปได้หมดแหละครับผมแล้วก็จะถามเขาว่าจะเอาอะไรก็ว่ามาเอ๊สั้นๆง่ายๆเลยสั้นๆง่ายๆเลยคำถามต่อไปเดทแรกจะพาแฟนไปกินอะไร เดืแรกจะพาแฟนไปกินอะไรอ่ะเป็นคุณคุณจะพาไปกินอะไรผมใช่ไหมผมคิดอยู่อืมผมอยากพาแฟนไปกินจริงๆผมเคยมีโอกาสได้เนี่ยผมจริงจังเขับส่เรื่องจริงๆได้มีโอกาสได้มีโอกาสได้ไปอ่าทานอาหารเวียดนามแล้วอร่อยมากครับผมก็เลยอยากจะพาแฟนไปทานอาหารเวียดนามละก,กันน่าใช<อ>ข่ขนมเบื้องเงี้ยขนมเบื้องยวนอร่อยมากครับผมพาไป อย่างนี้ต้องบินไปถึงเวียดนามไปกินเลยได้ก็ดีนะครับผมแล้วก็จัดแฟนมีที่นู้นไปด้วยเลยไปแล้วคุณเหล่าคุณเหล่าคุณจะพาคุณจะพาแฟนไปกินอะไรของผมแบบเวลาเรารู้จักใครใช่ไหมถ้าไปไปกินอาหารมื้อแรกเนี่ยผมว่าเราต้องพาไม่พาไปหรูเกินเราต้องพาไปแบบที่ที่มันแบบเฮ้ยปันที่ที่เราชอบชอบคุณจะชวนคุณพาไปกินหมูกระทะกันเลยอย่างแรกแบบว่าฟิลแบบบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมึงสึกตอบถูกเหลือแล้วพาเลยเหลือๆเหลยจะพาไปกินแบบไก่ย่างที่เป็นตับไก่ดิจะพาไปกินหมกันทะก็คือแบบเอ้ยมันเป็นอะไรที่ง่ายๆแบบทุกคนเอ็นจอยได้เออแล้วเราก็จะได้เห็นถึงตะกะของเขาด้วยตะกะการกินของแต่ละคนเวลาเหนื่อยจากการซ้อมให้กำลังใจกันยังไงครับโอ้โหจริงๆแล้วเวลาเหนื่อยจากการซ้อมหรอเราก็ต้องเต้นต่อไป เออนี่จริงจริงจริงไม่แต่พูดจริงๆคือคือบอกว่าสมมติสมมติเวลาใครคนแรงเหนื่อยเราต้องแบบชีอร์แบบเยี่แก๊บเลยเนมันมันต้องลกขึ้นเวทีต้อง拉ต้องลกขึ้นมากกว่าใช่เพราะว่าแบบพอพอมันเหนื่อยแล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันจะมันจะดาวื่อเรื่อยมันเป็นกราฟลงอ่ะแันมันต้องคอยไฮป์อัพกันมากกว่าใช่มันต้องดึงคนดึงขึ้นคนดึงขึ้นใช่เป็นไงใช่เราทั้งคู่จะคอยช่วยกันนียสมมติแบบนั่นนี่บอกว่ามาลุยเลยอะไรเงี้ย ไม,ไม,ไม่ไม่ดาวรอเดย์แต่ขอหนึ่งเอเนรอร์จีนึกจะมาเดี๋ยวโดดขึ้นมาเลยไอ,อ้อนี่นอยา่างรวดเร็วสุดท้ายค่ะขอหนึ่งคำถามสุดท้ายเอาไว้ก่อนถ้าแฟนเดย์แฟนกันวันเดียวประโยคสุดท้ายก่อนจะหมดวันจะบอกแฟนคนนั้นว่าอะไรแบบเมื่อกนี่เราโปรโมทจิ้มเม่อีวีแฟนเดย์หรือปุ๊บทบทวนหนักแฟนเดยว์วันเวนทีสุดท้ายประโยคนี้ก่อนแบบจะพูดอะไรอ๋อ แล้วพูดตอนเยียบมากๆนี่เนี่ยก็เอาจริงๆก็ก็ขอบคุณแหละขอบคุณทุกคนที่มาดูแล้วก็ก็จะบอกว่าเอ้ยรักกันไปนานๆนะจ๊ะผมจะบอกทุกคนว่าถึงแม้งานจะจบลงแล้ววันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ทุกคนยังเป็นแฟนคนโปรดของเราเสมอร <song> so... So, uh, so, thank you very much, everyone, for watching our live today. Uh, we will see each other on the 24th yeah of September yeah. at Union Hall. So, uh, be sure to. My English is. Be sure Be sure to come and meet us and we'll see each other on the twenty fourth. Yeah Yeah, your English is so good. Yes, thank you so much. Thank you so much everyone. If you miss me, please come to our family in uh on twenty-fourth September. S <S> แถบตอนมีวันเลืกไม่เยอะแล้วค่ะอีกนันะค่ะกระต้นแบบทุกคนครอ๋อ,อใช่ผมนะทุกทุกคนเชื่อไหมว่าผมอ่ะกดเข้าไททิเกตเมเจอร์เองทุกวันเลยเพราะว่าจริงรจริงผมกดทุกวันเลยนี่วันนี้พูดจริงๆผมกดเข้าไททิเกตเมเจอร์ทุกวันเลยเพราะว่าผมแบบอยากรู้แบบเออบัตรเราอ่ะขายได้เหลือเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่คือก็แบบว่าคือเราเคยคิดว่าเออแบบก่อนที่จะจัดแฟนเดย์เราสองคนคิดว่าแบบเฮ้ยแบบ แค่เราสองคนอะเออแบบอยากให้คนแบบมาดูเยอะๆเพราะว่เราก็แบบมีความสุขมากๆเวลาที่แบบว่ามีแฟนๆมาคอยให้กําลังใจมาคอยแบบเชียร์อัพอะไรอย่างเงี้ยครับก็ <c oughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมวันที่24กันยายนเวลาบ่ายโมงน,นะครับผมมาพวกเรากันเยอะนะครับค่ะผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปรันกันต่อค่ะอ่าเดี๋ยวเราสองคนก็จะต้องไปรันแล้วนะครับผมเพราะว่าวันนี้คือวันส่งงานนะครับก็ใช่อยู่หน้าผมด้วยนั่นแหละเอาหัวล้วมาตามมาตามตรงเวลาซะด้วยโอ้โหได้จ้าก็เดี๋ยวงั้นไว้เจอทุกคนนะครับผมและตอนนี้ขอส่งต่อลกส่งต่อเพิ่มเลยนะคือพี่จะปิดไลฟ์แล้วค่อยเปิดใหม่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาเข้ามาไไม่ก็เดี๋ยวเอ้ยไอ้จุ๊บงไอ้ดังไอ้ดัง มาเนี่ยมันอ,อ๋อไม่หรอไม่หรอมาเนี่ยครับอ่ะก uh, ็เดี๋ยวเราสองคนจะไปรันทัวร์ก่อนนะครับผมแล้วขอส่งโอ้ยตัวมึงก็ไม่ใช่เบาๆนะตัวเท่าแมวตัวเล็กมั้งเออแยมคือแบบนี้แบบนี้มึงอาจจะมองมึงเป็นแมวตัวเล็กนะแต Doch, ่เขาไม่จร uh, ิงความจริงความจริงความจริงแบบเป็นแบบบิ๊กบึ้มอ่าบิ๊กบึ้ม โอเคจ้าส่งต่อไลฟ์จ้าบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยสู้ๆเพื่อนสู้ๆอ๋อนี่คือเข้าต่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดแล้วไม่เจอกันหน่อยอ้โหโอ้าหบาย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 เลยนะคะเป็ค่ะ